ช่วงนี้มี ฝนตกทุกวันครับเพื่อนๆ แล้วก็ หมูเราก็ยัง ให้ยาพารากันอยู่ นะครับ ก็อย่างที่ ได้ยินเสียงนั่นแหละ มีไอมีจามกันอยู่ นะครับ ในส่วนของเรื่องหวัด เราก็ยังให้พาราน้ำกับหมูเราอยู่นะครับ ในปริมาณที่ อยู่ใน ระดับที่คุณหมอเขาแนะนำเอาไว้ นะครับ ก็คือ1แกลลอนให้5วัน นะครับ เฉลี่ย1ลิตร ส่วน เรื่องราวของ การไอนี่ วันนี้คุณหมอได้เข้ามาในฟาร์มเรา เขาก็เลยมีคำแนะนำว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะจัด ยาแก้ไอมาเพิ่มเติม เพราะว่า มันจะมี การไอ ของหมูเรามา ให้ได้ยินกันเพิ่มขึ้นนะ เขาก็เลย บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ หมอจะจัดยาที่เป็นยาแก้ไอมาให้ เพิ่มเติม2ซองนะครับ ให้กินไป พร้อมๆกับยา พารานี่เลยเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ เพิ่งให้ไป3วัน แกลลอนใหม่เนาะ เพิ่งให้ไปได้3วันแล้ว ก็เหลืออีก2วันก็จะหมดแกลลอนแรก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมียาแก้ไอมาเพิ่ม อีก ชนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆ อากาศที่ยัง ชื้นอยู่ นะครับ เราก็พยายามดูแลเรื่องความเร็วพัดลมรวมไปถึง แพ็กด้านหน้าคุณหมอมาวันนี้ก็ให้ปรับ เดิม 33 ก็ ตอนเขาเข้ามาช่วงบ่าย เห็นแพ็กทำงาน ก็เลยว่าพี่ปรับขึ้นไปอีกหนึ่งจุด เพื่อไม่ให้ฟาร์มเราชื้นไง มันจะอาจจะ เป็นต้นเหตุให้เด็กๆเราไอเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เลย ให้เพิ่มไปอีก1จุด ก็คือเป็น 34 ไปแล้วหน้าแพ็กกันเนาะ ถ้า อุณหภูมิภายในยังไม่ถึง 34 ก็แพ็กก็จะยังไม่ทำงาน ทำให้ความชื้นภายในนี่ ลดน้อยลงเพื่อนๆเพราะว่าแท็กทำงานช้า ช้าขึ้นอีกหนึ่งจุดก็คืออุณหภูมิจะร้อนขึ้นมาหน่อยเนาะ เพื่อไม่ให้ภายในฟาร์มเราชื้นนะครับอันนี้คือคำแนะนำของคุณหมอ ส่วน ยาที่คุณหมอให้มานี่ เขา2 ซอง ให้กินหมด ภายใน3 วัน ผมก็ยังไม่เห็นหน้าตานะครับเพื่อนๆแต่ว่าเดี๋ยว ถ้าพรุ่งนี้รับยาเข้ามาเดี๋ยวจะ ยาแก้ไอนำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูด้วยเลยนะครับ เพราะว่าหมูเราจะมีเริ่มไอแล้ว มีไอเป็น เหมือนมีเสลดอ่ะเพื่อนๆ ก็หวัดก็ยังไม่หายนะครับเพราะว่าอากาศ ก็ยังชื้นอยู่เนาะ นะเพื่อนๆได้ยินไหมมีการไอเพิ่มขึ้น ผสมกับการ จาม ก็ทั้งฟาร์มนี่แหละเพื่อนๆฟึดฟัดกันหมดยิ่งตอนเช้านี่ยิ่ง มีเสียงจามเยอะเลยตอนที่เข้ามาใหม่ๆอะเนาะ ก็มีอีกหน่อยนะคุณหมอเขาแนะนำเพิ่มเติมตอนเช้าถ้าพี่เข้ามา สามารถที่สามารถที่จะเร่ง เพิ่มความเร็วพัดลม ความเร็วพัดลมของเราอะ ท้ายฟาร์มอะ นู่น สามารถที่จะเพิ่มให้เป็น เต็มที่ของ พัดลมได้เลยนะ เพื่อดูดอากาศความชื้นออกจากภายในตัวเล้าสักพัก เราค่อยเบามาอยู่ในระดับปกติ เพื่อลด ความชื้นภายในตัวเล้าอะเนาะ เพราะว่าตอนกลางคืนก็อาจจะมีฝนตกบ้าง ภายในฟาร์มก็อาจจะชื้นเป็นพิเศษเพราะว่าพัดลมเรา ตั้งไว้ต่ำสุดอยู่ที่ 20 เฮิรตซ์ไงเพื่อนๆก็วิ่งเอื่อยๆแบบเนี้ย วิ่งเอื่อยๆแบบเนี้ย 20 เฮิรตซ์เนาะ แต่ฝั่งโน้นเป็น 25 เฮิรตซ์นะครับ ฝั่ง 47 ก็จะโตกว่า ฝั่งนี้หน่อยนึงเพื่อนๆห่างกัน1 อาทิตย์ นะครับ ก็ มีอยู่เมื่อเช้าก็มีอยู่1ตัวครับฝั่ง 47 มีเสียหายไป1ตัวจากอาการ น่าจะเป็นไข้นี่แหละเพื่อนๆเพราะว่า จาก ตัวไหน จากการ วิเคราะห์ของคุณหมอว่า หมูเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขามีไข้ ความร้อนสูง ความร้อนภายในร่างกายสูงใช่ไหม เขาก็จะลงไปแช่น้ำ เพื่อลดอุณหภูมิภายในตัวเขาเพราะว่าหมูนี่ เขาจะไม่มีต่อม ระบายความร้อน เหมือนกับ สัตว์ทั่วไปนะเพราะว่าเขาจะระบายตรงจมูกเพื่อนๆระบายความร้อนเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า ภายในตัว มีความร้อนกระแสเลือดมีความร้อนเขาก็จะลงไป แช่น้ำเพื่อนๆแล้ว ผลที่ เห็นหลังจากที่มี การตายเกิดขึ้นของหมูเราเนาะเมื่อเช้าฝั่ง47ก็ มันจะเป็น ลักษณะ ตรงบริเวณที่ จุด อ่อนๆของหมูเรา นะครับก็จะไปแสดงอาการตรงนั้นเพื่อนๆอย่างเช่น ขอบใบหู นะครับที่จะมีปลายๆขอบใบหูจะมี ออกเป็นจุดเลือดแดงๆอ่ะ เพราะว่า มันจะเป็นจุดที่อ่อนๆเนาะแล้วก็รวมไปถึง ตรงเนี่ยไข่หรือว่าอัณฑะของเด็กๆเราอะ มันจะออกเป็นสีมันจะออกเป็นไม่ไหม้เลยเพื่อนๆถ้าเกิดว่าอย่างตัวเมื่อเช้าที่เห็นนะ เห็นหลังจากที่ ตายไปแล้ว ผมก็ยกออกไปไว้ด้านหน้าแล้วก็ คุยกับคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าตรงนั้นแหละ มันจะเป็นจุดที่ เป็น บางหรือว่าอ่อนไหวที่สุดของหมูเราก็คือตาม จุดที่ รอบๆใบหูหรือว่าบริเวณไข่หรืออัณฑะเด็กๆเรา มันก็จะ ไปแสดงอาการตรงจุดนั้นเนาะ ด้วยการ ความร้อนนะเพื่อนๆในกระแสเลือด มันก็จะไปแสดงตรงนั้น จะออกไม่ไหม้เลย ในจุดที่เป็น เยื่อ บางๆอ่ะเนาะ ก็คืออาการหลังจากที่ เขาตายไปแล้ว อันนั้นคือน่าจะเป็นไข้สูง นะครับ ก็อาจจะอย่างฝั่ง 48 เพื่อนๆฝั่ง 48 เมื่อวานเพื่อนๆเมื่อวานก็เหมือนกัน เมื่อวานผมอุ้มมาจากคอกที่ 1 เอามาไว้ห้องเนี้ย ยังไม่ได้ทัน แจ้งทางทีมคุณหมอให้มาช่วยฉีดยาเลย ก็มีไข้นี่แหละเพื่อนๆมีไข้ขนนี่ พองเลย หนาวสั่นผมก็ยกมาไว้ตรงเนี้ย ห้องเล็กสุดท้ายอ่ะเพื่อรอ ช่วงนั้นเจอตอนเย็นแล้ว ว่าจะแจ้งตอนเช้าเช้ามาปุ๊บก็ ตายไปแล้ว ก็เลยกลายเป็นว่า ทั้ง 47 48 เลย หมู มีเสียหาย ด้วยสาเหตุของอาการเป็นไข้ นะครับเราก็ต้องดูแล ก็เลย คุยกับคุณหมอคุณหมอก็เลยเข้ามาช่วยดู สภาพโดยรวมของเด็กๆเราเนาะ ก็ได้คำแนะนำเพิ่มเติมมาในเรื่องของ การดูเรื่องอุณหภูมิภายใน รวมไปถึงความเร็วพัดลมด้วย นะครับ แล้วก็รวมไปถึงด้านหน้าแพ็กในเฉพาะในฝั่ง 48 นี่หมูเล็กกว่า 47 เนาะเขาก็เลยแนะนำว่าให้เอาผ้ายางไป ขึงไว้ กันลม ด้านหน้าข้างหลังแพ็กอะเพื่อนๆอย่างที่เคยนำเสนอไปแล้ว เพื่อไม่ให้หมูคอกแรกอะเพราะหมูคอกแรก ซ้ายขวานี่จะเป็นหมูเล็กสุดเนาะ ก็ จะโดนลมมากที่สุดก็คือตรงคอกแรกนั่นแหละ ก็เลยให้เอาผ้ายางมากั้นเอาไว้ให้ลมขึ้นไปข้างบน นะครับ ให้ลมตีขึ้นไปข้างบนอย่างเดียว ไม่ให้โดนตัวหมูมากเนาะ ความเร็วพัดลมเราก็ยังอยู่ที่ต่ำสุดนี่แหละ ที่เราตั้งไว้ตั้งแต่แรกเข้า20 เฮิรตซ์ก็ยังไม่ได้ปรับนะครับเพราะว่ามันจะเจอช่วง หน้าฝนเข้าหน้าฝนพอดีเพื่อนๆก็เลยยังอยู่ จนเข้า4 อาทิตย์แล้วเนี่ย นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้48ทำวัคซีน นะครับ2 เข็มเลยพรุ่งนี้จะต้องมีการชัก เดี๋ยว จะรายงานผลหลังจากทำวัคซีนอีกทีนะครับ ไม่รู้ว่าจะ เป็นเหมือนครั้งที่แล้วหรือเปล่า ที่มีความเสียหายเกิดขึ้นจากการทำวัคซีนด้วย นะครับ ส่วนวันนี้เรื่องของ หมูที่เป็นหวัด รวมไปถึงมีอาการเพิ่มเติมคืออาการไอ ตามมา คุณหมอเข้ามาดูก็เลยว่าจะจัดยาให้ด้วยกัน2ซองพรุ่งนี้เนาะ แล้วก็ ให้กินภายใน3วัน2ซองเนี่ย เดี๋ยวผมจะนำเสนอเพื่อนๆอีกทีถึงตัวยาตัวนี้เนาะ รวมไปถึงวิธีการใช้งานด้วยเป็นยาละลายน้ำเหมือนกันเพื่อนๆจะผสมไปพร้อมกับ ยาพาราน้ำนี่แหละ เดี๋ยว จะนำเสนอเพื่อนๆอีกทีนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับ เรื่องราวของหมูที่เป็นหวัด รวมไปถึงมีอาการไอเพิ่มเติม เข้ามาด้วย คุณหมอเข้ามาดูก็เลยว่าจะให้ยาแก้ไอมาเพิ่มมา อีกอย่างหนึ่ง เพื่อลดอาการไอของเด็กๆเราเนาะ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบวิดีโอลงแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของการเลี้ยงหมู ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงดูการรักษาพยาบาลเบื้องต้นหรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้ภายในฟาร์ม หมูเรานะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยนะครับหรือ คำถาม เพื่อนๆก็สามารถที่จะฝากคำถามเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วผมก็จะกลับมาตอบเพื่อนๆอีกที ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ฝากแนะนำบอกต่อเพื่อนๆเรา ถึงข้อมูลที่ เพื่อนๆคิดว่าพอจะมีประโยชน์นะครับ ให้กับเพื่อนๆเราในส่วนรวมต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ